อ่าครับผม
ไปเบิ่งดูยางไปเบิ่งดูพวกไหนมาวะ บอก
ผู้ใดหลาย
บอกมาพี่พามาพี่พา พามาพี่เลยเด้อ
ครับครับ
มาจังได้อีกพวกนี้
พี่น้องจวด
<laughs> โอ้ยเนาะ
มามาแล้ว กับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อทองอิ่มครับเมื่อนี้มาอาศัยบารมีไอ้เฮ้านอนคืนหลับไปนอนลูกพี่เนาะ
อ๋อ มาแต่ใส่อีก
นมัสการบูชาปูญาก่อนครับ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบเด้อเธอ จากใจดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม
โอ้ย เสียงเพียวตัวนี่สาธิต
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เชษ เสียปู
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามเหงา
เจลิน
ฝากไปกระซิบหัวใจเบา
มาพี่มาเข้าโฮมพี่
ๆเมื่อยามผู้สาวมันผ่อนคลายเออ
มาเข้าโฮมตากแดด
ก่อนพี่น้องฟังมาเอาบุญร่วมกันพี่น้องครับ
โอ้ป่องหน่อย
บริการของทีมงานเท่านะครับกับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่มขอคนละหนึ่งบาทจากพี่จากน้อง ใส่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เจ้าจับน้องเจอใจบนถือดอกไม้มาเห็นเสืออย่างผิดมาครั้งเอานักคุยกันเคยหัวเหมือนปากคนนักพี่อิงนางนั่งจำได้หรือว่าเลือกแล้วบอสาวเรือพอพอมันนั้นถึงไอ หัวใจที่มอบไปนะคะกุหลาบสีแดงวันนักวาเลนไทน์โดยจิตของพี่สบายโดยจิตของพี่สบายถ้าเป็นกระต่ายเหมือนกันก็ยอมซอกเมื่อไหร่และจะล้นเมื่อไหร่สิมนและจอบจำบทฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนามาได้เป็นอาจะหลุดลงเธอเนอดีเนอลูกพี่ไม่ใช่นะลูกพี่นะ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อเพื่อตื่นมาลูกพี่ แม้มัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
อ้าวลูกพี่อยู่
มาเข้ามาพี่ในโฮมพี่
กุหลาบ เอ๋ยขอเจ้าจงฟังนะ
มันถือก็หันไปได้
มันไม่เข้าทางเจ้าจงคืนมา เกิดมาบ้านเฮือนซัดบอดเก่าแล้วก็เห็นหน้าเจ้าพวกเกิดเก่าอย่ารอให้พ่อพ่อคนส่งเดินทางให้พ่อพ่อคนส่งเดินทางเขาจะมาดมันใจให้ส่งคืนเด้อน้องส่งคืนมาเด้อน้อง
โอ้จวดพี่น้องจวดเป็นอย่างน้อวันนี้เสียงเพียวมาอย่างน้อนี่
มาแล้วมาหาลูกพี่แล้วบ้าง
มาอย่างน้อ
สวัสดีครับลูกพี่ครับ
สวัสดีโอ้สวัสดีทีมงาน
มาลองมาล่ำ มาหาเงินหาคำไปน้อง
อ่า
กับโครงการ
โครงการยังล่ะ
ครับลูกพี่
เอาว่าโครงการโครงการยัง
บอกบอกเสียไหมเดี๋ยวป่ะ
เราบอกใช่ไหมได้เลย
เดี๋ยวเนาะ ครับผม เมื่อนี้มีโครงการ ผมมีโอกาสได้เดินทางขึ้นจังหวัดเลย
เออ
เมื่อตอนเมื่อตอนน้ำท่วมเมืองเลย
อืม
ที่ผ่านมา
อืม
ก็เลยไปพอโรงเรียนเรียนหนึ่งคือโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบธนสโม
อืม
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยหรือวัดท่าแขกโรงเรียนนี้เป็นเรื่องกินนอนเด็กเรียนทั้งหมดหกร้อยคนไอครับ หกร้อยคนครับกินนอนอยู่โรงเรียน
อืม
บัดนี้ทุนอาหารกลางวันเด็กหน่อยบ่พ่อ
อืม
เด็กหน่อยจากอนุบาลถึงปวสได้ลูกพี่ หกร้อยคนครับกินนอนโรงเรียนครับต้องกินข้าวเช้าเที่ยงแลง งบประมาณบ่พ่อ บัดนี้ผมไปพ่อแล้วเรียกตัวเด็กหน่อย ก็เลยว่าเอ๊ะเหตุไหนเนาะน้องสิบารมีหาเงินให้กับน้องนุ่งเฮาบ่ขอหลายดอกขอคนละหนึ่งบาทครับกับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่ม
อาจอนแสงอืม
นะครับกับโครงการพี่ซอยน้องเพื่อท้องอิ่มขอน้ำพีขอน้ำน้องบริจาคท่านให้กับเด็กหน่อยนักเรียนแน่นะครับผมบริจาคท่านให้กับเด็กหน่อยนักเรียนแน่นะครับเพราะได้ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินผมก็เลยมารับมือนี่ครับมารับขอเข่าทั้งอุบลราชธานีก่อนแล้วรอบหน้าจังหวัดจังหวัดอื่นไปพื้นที่อื่นพี่น้องที่เห็นกะร่วมบุญร่วมทานน้ำกันนะพี่น้องเด้อบ่ขอหลายไอ้ขอคนละบาทหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ คนละหนึ่งบาทแม่นบ่
แม่นครับขอ เอฟ ซี ไอ้แต่ผู้มีสักผู้มีบารมีหลาย
อ๋อสัน อ๋อมื้อนี้หมอลำขอเข่าเป็นการขอผ่านโลกโซเชียลออนไลน์พี่ช่วยน้องเพื่อทองอิ่ม
ครับ
บริจาคคนละหนึ่งบาทผ่านเลขบัญชีเลขบัญชีใดล่ะ
เนี่ยครับลูกพี่ หกหกเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งเก้านะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นบริเป็นบัญชีของทางมูลนิธิโรงเรียนเขาเลยแม่นบ่โอ้สุดยอดสุดยอดสั้นขันก้อน
โรงเรียนครับ
ก้อนที่ อ่าสิเอาอ่าให้อ้ายให้แจ้งทาง เอฟ ซี ไอ เพื่อขอสะพานบุญเพื่อให้โครงการพี่ช่วยน้องเพื่อทองอิ่มเนาะครับเนาะอ่าให้มึงรับให้ฟังก่อนจะเพลง เพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์
ได้ครับเอาเป็นพระราชสิทธิ์นะครับ
เออ บักสาธิตมาฟ้อนน้ำไอ้บักสาธิตมาฟ้อนน้ำ
เดี๋ยวขออนุญาตรับรายงานตัวก่อนพี่น้อง
เออ
ไม่ตรี แสนปลาปลื้ม ยังจึนอยู่บ่มีอยู่เด้อกระแสทดยังลอยหมุดลองละที่ทางน้ำ มาดมองแขนสมุนพร้อมอาลีเพื่อแพ้ ยานแต่ทานมามาเว คือจะแพ้ขาดน้ำยามแรงแกงบ่มี
เออ
มามือนี้ฝากน้องพี่ไปตักเข่าแม่มา มือนี้ฝากน้องพี่สิมีทางขอให้ดังอย่ามีดับอย่าหลับลาแม่นลอยละอัง ย่านคือฟางมามีเจ้า หากคือเขาเบ้ากันไหม ได้คือโตกับพ่อใครเห็นทางไกลว่าแม่นสู่มักมาไกลบ่แม่นแนว อ้อยมันอ่านอยู่แล้วบ่ได้เตรียมพวกโคมตั้งแต่ควายนอนตมยังเห็นห้อยบาดผูคอยกันเลยแล้ว ตัวของหลานบ่ได้เป็นคำกา ขอกมา บ่ได้ลืม สาธุศรัทธาพ่อ สาธุศรัทธาแม่ให้ทรงยืน อายุยืนเป็นหมื่นร้อย คือคอยได้ทรงนาพอ เอ้ยแฟนฟังเอ้ย สาธุการพนมนอม ขอบาทบารมีท่านจากไอเฮ้าจะในมือปราบกับแฟนกับไอทุกท่านที่เราเทวดาทั้งหลาย ที่จะบุญสุนท่านอยากซอยน้องขอพี่ก็น้องคนละหนึ่งบาทนะพี่น้องเด้อมีหลายท่านหลายบวากันครับแล้วแต่ศรัทธาท่านนะครับกับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อทองอิ่มนะครับธนาคารกรุงไทยหกเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งเก้าซื้อบัญชีพี่ซอยน้องเพื่อทองอิ่มและพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ไฟละบังไฟ
บังไฟขึ้นอีกแล้วบังไฟขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาแจ้งตกเสลังคาเขาอีก
ตายสองวันพี่ คือมันตกลงมาไฟตกใส่ดิงวกขึ้นโดนละขึ้นว่าข้อข้อเขียนผม
ประกาศบังไฟล้านขึ้นก่อนนี้
พี่น้องครับฐานบั้งไฟจากจังหวัดยโสธรพร้อมแล้วที่จะนำพา บรรดา เอฟ ซี บั้งไฟตะไลยักษ์บั้งไฟล้านที่จะขึ้นสู่ฐานกับทีมงาน จวดสอดแจ้งวันนี้พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ปาด ปาด
ไอ้ไอ้มันคือขึ้นต่ำเลยไอ้
ประมาณ
มันคือขึ้นต่ำแท้มันคือขึ้นต่ำแท้
ไปก่อน
จากบ้างเอาจากบ้าง
บ้างเดียว
ไม่ว่า
อีบ้างนึงขึ้นมาเลยหวานขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว เอาหมดน้ำในด้วยพี่น้องนะ อันนี้จะเพ่งมีกระซิบลูกพี่ช่วงลูกพี่ที่ไหน
อันนี้ อ่าครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมอันดีครับกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะฮะที่เซียงเพ้วนะครับผู้นำที่นำกิจกรรมดีๆรวมทั้งเสี่ยปุ๊เจลิน ลุงทอมน้องนิ่มน้องเชนน้องศักดิ์อาจารย์โจ้และก็ทีมงานสาธิตตายต่ำปองจอนนี่มือปราบนะครับขอส่วนบุญสะพานบุญผ่านทางโลกโซเชียลนะครับ หากท่านใดเห็นคลิปนี้นะฮะ เพียงท่านละหนึ่งบาทนะครับโอนไปยังเลขบัญชีของโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบฐานสโมได้เลยนะครับเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยเลยนะครับหก เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด สอง หก หนึ่งเก้าหากท่านใดมีความพร้อมคนละหนึ่งบาทหรือจะมากกว่านั้นก็ได้แต่หากท่านใดยังไม่มีความพร้อมผมฝากแชร์คลิปนี้ให้เห็นไปยังทั่วโลกนะครับเพื่อให้น้องได้อิ่มนะครับอ่านะครับมาร่วมสร้างรอยยิ้มให้น้องๆนะครับก่อนสิขออีกพุละสิบบาทนะบังไฟขึ้นที่กรอบดิ
พร้อมแล้วครับ สามสองหนึ่ง
เอาขึ้นสูงๆได้ขึ้นสูง
สูงเลย
ขึ้นสูง
รีบ
สูงกว่านี้สูงกว่านี้
รีบรีบเลย รีบเร็วรีบรีบมึงไม่มึง
โอ้ ไม่ขึ้นเอาถึงพี่ อู้ครับ
ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับกับสะพานบุญดีๆจากทีมงานของเซียงเพลเดินทางมาจากสกลนครมีความตั้งใจนะครับที่จะเป็นโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่มโอนเข้าไปบัญชีของทางโรงเรียนได้เลยนะครับ บัญชีนี้นะฮะเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยหก เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด สอง หก หนึ่ง เก้าหากท่านใดนะครับอยากจะแชร์ส่วนบุญนี้ก็ฝากแชร์คลิปนี้นะฮะที่ท่านเห็นที่กำลังดูอยู่นะครับ เอาท่านนี้บังไฟขึ้นในบังอยากเห็นบังไฟบ่บังไฟบังไฟกือ บังไฟกือดอกนี่แห้งหนัก คัน คันบังไฟดอกนี่นะครับสูงเกินหลังคา ขอโอนผู้คนละสิบบาทให้กับน้องนะครับเด้อบังไฟตั้งใจเด้อเออสาธิตนะบังไฟให้ขึ้นเลยหลังคาพี่น้องเขาสิโอนคนละสิบบาทจากคนละบาทเพื่อน้องเพื่อน้องอ่านะครับมาเลยครับ
ทดสอบกันเดี๋ยว
ตั้งใจตั้งใจไม่ต้องทดสอบเอาเลยเอาเลยอ่าบังไฟ นี่
เสียงเพื่อน
เอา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 
สู้ครับวังนี่
แตกสู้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  แตกแตก
มึงตัดตั้งสติไปแล้ว
อีกบางนึงนะเอาคันเกินบังไฟเกินฐานแค่ควมฐานพ่อเออออกออกจากฐานพ่อเออน้องน้องเลยพูละสิบบาทแน่นอนเอาออกจากฐานพ่อเนาะเออ
แค่หางติดพ่อเลย
แค่หางพิษพ่อเนาะ
ใจเย็นใจเย็นมือมือกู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 ให้แล้วกูยัด
อ่ะหนึ่งสองสาม ขี้เกียจเบิดขี้เกียจเบิด ไม่ไม่บังไฟแตก โอ้กูเลยเงินอ้ายเช็คเบลกาวบอกกาวบอกบุญอีกรอบนะว่าโครงการนี้มันตั้งอยู่จังหวัดใดฮะเธอพี่น้องเข้าไปจากเดินทางไปน้ำ
ขอบคุณพี่น้องครับพี่น้องครับวันเสาร์วันพุธที่สามเดือนกุมภาพันธ์นี้รวมมอบน้ำกันให้พี่น้องเด้อพุธที่สามกุมภาพันธ์ณวัดท่าแขหรือว่าโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบธนาสโมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเราจะไปมอบด้วยกันที่โรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบธนาสโมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบอกพี่น้องก่อนโรงเรียนโรงเรียนนี่เป็นเรื่องกินนอนเรียนฟรีพี่น้องครับบ่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เอ ซี แผ่นหนึ่งกับบ่ได้จ่ายทั้งเรียนจัดการให้เบิดพี่น้องครับเงินงบประมาณการอาหารเพิ่นบ่พนบ่หลายบ่เพียงพอน้องนุ่งมาหลายจากทางทั่วประเทศไทยครับฟังฟังเล่าวกับขามาเลี้ยงทั้งผู้ทับเบิกทั้งเผ่ามงเผ่าต่างๆภาพทุกภาพนี้ไม่ได้เป็นภาพอื่นนะครับเป็นภาพจากโรงเรียนโดยตรงเข้าไปตัดต่อจากที่อื่นมาพี่น้องขอสะพานบุญจากพี่จะน้องเข้าซอยกันได้พี่น้องเด้อครับลูกพี่ครับ
โอเคสุดยอดเลยครับถือเป็นโครงการที่ดีนะครับต้องขอบคุณทีมงานเซียงเพ้วเมืองสกุล ลุงท่อมเจนิ่มเสียปูเจลินน้องเชนน้องซักนะครับน้องป่องอาจารย์โจและก็ทีมงาน ทุกๆคนนะครับสาธิตตายตำนะครับนะฮะกับโครงการดีๆที่แรกนึกว่าพากันเห็นยังเล่นๆหัวหัวมาอ๋อผมก็นอนหัวตื่นนะครับ กะพอมาเห็นแล้วรู้สึกดีครับเดี๋ยวไอ้จอนนี่กับสิรวมทำบุญน้ำเนาะไอโอนเขาบัญชีเลขนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะปักหมุดเลขคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างของคลิปนะฮะหากท่านใดมีความพร้อมก็คนละหนึ่งบาทหากท่านใดยังไม่พร้อมฝากแชร์คลิปนี้ฝากแชร์คลิปนี้คลิปที่มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและกุศลผลบุญไปยังให้กับคนไทยทั่วประเทศนะครับได้รับชมนะครับจากช่องทางของจอนนี่มือปราบและอีกหลายๆช่องทางที่กำลังลงโซเชียลอยู่นี้นะฮะครับก่อนจะปิดคลิปนี้ทิ้งท้ายนะครับขออีกแก้ตัวอีกรอบครับบังไฟ <laughs> บ่ยังคาใจอยู่ยังคาใจอยู่ยังคาใจอยู่ เออเอาสิป่องมานี่มานี่อ่ะเอาบังไฟบังไฟบังไฟ บังไฟหมื่นบังไฟหมื่นก่อนบังไฟหมื่นเออบังไฟตั้งใจนะเออคันบังไฟหมื่นเลยขี่ฟ้าแสดงว่าพี่น้องเฮาสิให้กำลังใจน้องนุ่งทางพุ่นทางจังหวัดเลยผู้ละสิบบาทอ่าเอาลองเบิ่งบ่มีซ้อมเด้อเอาเลยหนึ่งสองสาม มาฐาน มาฐานบังไฟหมื่นถือว่าได้มาเบิ่งบังไฟกือครับดอกสุดท้ายนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะบังไฟกือเอาให้เลยเอาแค่ควมฐานพ่อสาธิตให้มันออกพุ่งออกจากฐานนะหรือจะเอาขึ้นฟ้าได้เพื่อนหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ บังไฟตกแล้วครับ ตก นะครับสุดท้ายนี้ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับจากทีมงานจวดเดอะซีรีส์ทีมงานจอห์นนี่มือปราบและก็น้องๆในทีมงานจอห์นนี่มือปราบนะฮะซึ่งเป็นสะพานบุญโดยเซียงเพ้วเมืองสกลและทีมงานเดินทางมาบอกบุญมาเป็นสะพานบุญผ่านทางโลกโซเชียลออนไลน์นะครับผ่านเลขบัญชีไปยังโรงเรียนเลยนะครับ เลขบัญชีจะชื่อลงชื่อบัญชีพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่มโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบฐานสโมเลยนะครับอ่าหนึ่งบาทช่วยน้องนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเซียงเพ้วเมืองสกลและทีมงานและท่านใดที่รับชมคลิปนี้ขอมีความสุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับ จากใจทีมงานจอนนี่มือปราบและทุกๆท่านครับ ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับจวดเอาจอนนี่จะเอามึงอยากเห็นบังไฟกูวะ ลาไปก่อนครับ